ใน เกมแดนกลางของบุรีรัมย์
เตะทั้งคนทั้งบอล
ตัดมาเอกชัยลุยมาแถวสองอ่ะครับจังหวะนี้โนโตะศิวรักษ์เซฟโอ้โห ปริ้นไม่ตรงกรอบ ดูมองไกลๆแสงเห็นเห็นนะครับมงคลแล้วหนีอ่ะครับดูจังหวะนี้ ไปโอบกันหน่อยๆแล้วประตูโล่งๆหนึ่งศูนย์เลยผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรจังหวะยิงของทางธนกรแดงทอง
ดู speed นะครับแซงมาแล้ว โอ้สองคนหยุดไม่อยู่ครับแล้วเนี่ยครับ บอลยังไม่ออกนะครับ มงคลอ้อมมาจนได้ครับ ธนศักดิ์ก็แล้วนะครับสูตรเช้าเนี่ยคือจะเอาตัวบังดันครับดันแล้วรอศิวรักษ์ศิวรักษ์ยังออกมาไม่ทันครับ บอลก็ไม่ออกด้วยนะครับอ้อมเข้ามาจนได้ครับมงคลแล้วไหลมาธนากรก็ tap in ง่ายๆครับ ประตูที่เจ็ดในฤดู
ของธนศักดิ์ย้อนให้ใครใครเปิดโค้งโค้งมาฟาดนี่ผู้ฟาดรับตามซ้ำทีนึงติดฟาดไว้กองลาบโอ้โหกาเมโล โอ้จอจอ
ของบุรีรัมย์ครับจ่อๆตรงนี้ครับปาตินโยวืดไปแล้วแต่เนี่ยหกหลานะครับ ทิ้งตัวขวดแบบ เต็มข้อเลยครับคาเมโลแต่ไม่ผ่านสราวุธครับที่ขวางทางปืนเอาไว้ได้นะครับติดหน้าขานะครับเด้งออกไปครับดู
อาร์มี่บ้างบอสติเอกชัยแวบๆไปแล้วให้ ให้เอกชัยไม่ล้ำหน้าเอกชัยจี้เสาแรกมองเขาเสาสองเปิด สวยเลยครับประตูนี้ของทางเอกชัยโอ้โหศิวรักษ์ไปหลงไปหลงทางเสียท่าอาร์มี่เลยครับ
โอ้โหเดี๋ยวต้องดูนะครับเจตนาขนาดไหนแต่กลายเป็นข้ามศีรษะศิวรักษ์เข้าไปสวยเลยครับ ดูนะครับตานี่ก็มองเพื่อนนะครับแต่ โอ้โหดู <laughs> น้ำหนักบอลแบบนี้เอกชัยเนี่ยครับเหลือบแล้วเหลือบอีกนะครับมองหาเพื่อนเหมือน จะเปิดลึกโอ้โหยังไงก็ไม่รู้เลยครับ
แต่ที่แน่คือเป็นประตูครับ ที่อาร์มี่ขึ้นนำอีกครั้งโอ้โห คือ ถ้านึกว่ายิงก็ไม่รู้ว่าศิวรักษ์จะป้องกันได้หรือไม่ด้วยนะครับเพราะทิ้งเสาสองไว้ไกลเหลือเกินออกมาทะลุให้กาเมโลได้อาครับกาเมโลตวัดโค้งโค้งมาแถวสองก็โอ้โหโนต่อซ้ำยิงได้ซ้ำได้
ผู้ตัดสินให้ประตูไปแล้วนะครับ โอ้โห ดูอีกทีครับ ว่าโวเลยนะครับอ้อมมาหลังแนวรับครับคาเมโล แล้วใครยิงจังหวะแรก้
โอ
น่าจะยืนเหลื่อมอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าเหมือนกันนะครับปาตินโยดูจากภาพช้าแบบนี้ครับ
ครับ
โอ้โหถือว่าบุรีรัมย์มีโชคเลยครับจังหวะนี้ จังหวะบอลออกจากเท้าของไคเฮราโน่ครับ ที่ ปาตินโยครับไปยืนหลังแนวรับครับแต่ธงไม่ขึ้นนะครับซัดลูกนี้ก็เลยเข้าไปเป็น
จะไล่ได้หรือโดนฉีกไปมากกว่านี้ส่วนวันนี้เราสองคน